ฌานแปลว่าการเพ่ง ถ้าเราสามารถที่จะฝึกในการเพ่งเนี่ยในการทรงอารมณ์ประคับประคองได้เนี่ยมันก็ทรงอยู่ในฌานนั้นได้ เป็นรูปฌานสี่อารูปฌานสี่เนี่ย หรือนิโรธก็เหมือนกันถ้าเราเจริญเนี่ย เจริญนั่งนอนยืนเดินเนี่ยเราก็ปฏิบัติในทุกอิริยาบถ นี่คือทุกข์นี่เหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ก็คือตัณหาเนี่ยที่ทุกข์เพราะว่าอุปทานขันธ์ทั้งห้าเนี่ย ความดับทุกข์ก็คือมีสติสัมปชัญญะตัดอุปทานขันธ์ทั้งห้าเนี่ย นะ ข้อปฏิบัติที่ให้ถึงความดับทุกข์กับตัวนี้แหละก็คือเจริญสติปัฏฐานสี่ พอเจริญมากๆเข้ามรรครวมตัวมหาใหญ่ๆสักครั้งหนึ่งก็เรียกว่าโสดาปัตติมรรคแล้ว และคุณสมบัติก็เป็นว่าตัดอุปทานก็เลยให้เห็นกายสักแต่ว่ากายได้แต่จิตใจเนี่ยก็ ประหารกิเลสได้บ้างแต่ว่ามันก็ยังมีราคะโทสะโมหะ สกิทาคาประหารครั้งที่สองแรงๆสกิทาคานี่ก็ ราคะโทสะโมหะเบาบางหรือกามราคะปฏิฆะเนี่ยเบาบางลงไปถ้าอนาคามีในประหารได้เด็ดขาด ยังเหลือรูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจะอวิชชาเนี่ยเพราะฉะนั้นอนาคามีเนี่ยจึงมีรูป รูปฌานอรูปฌานรูปราคะอรูปราคะ มานะอุทธัจจะอวิชชาเนี่ยยังมีตัวตนเนี่ยเห็นไหมความสำคัญตนยังมี ความฟุ้งซ่านรำคาญจิตนิดๆหน่อยๆเรายังมี ความไม่รู้ก็ยังมีอยู่ พวกนี้สามารถเข้าสมาบัติแปดกดข่มเอาไว้แล้วก็ใช้สติสัมปชัญญะก็คือใช้พระไตรลักษณ์ประหารไปเรื่อยๆดับสัญญาเวทนาไปเรื่อยๆ เพราะนั้นพวกอนาคามีเนี่ยเมื่อตายจากกายมนุษย์แล้วเนี่ยถ้ายังไม่เป็นพระอรหันต์เนี่ยอย่างจิตใจยังไม่บริสุทธิ์เนี่ยแต่รู้จักพระนิพพานแล้วเนี่ย ก็ไปอยู่ในชั้นปัญปัญจมสุทธาวาส บางนี้ก็เจริญพระไตรลักษณ์ต่อไป ไปเรื่อยๆจนกว่าคล้ายๆว่ากิเลสจะหมดและเข้านิพพาน หมดอายุ จากชั้นต้นๆชั้นที่สิบสองไปชั้นที่สิบสาม สี่ สิบห้า สิบหกตามลำดับเนี่ยจนกระทั่ง เข้านิพพานในชั้นนั้น เพราะฉะนั้นก็ตัดอุปทานได้เด็ดขาด ก็ระหว่างนิโรธแปลว่าความดับนะดับ ดับสิ้นเชื้อไม่เหลือเศษแล้วจะเป็นพระอรหันต์เนี่ย แต่ถ้าเป็นพระอริยบุคคลชั้นโสดาสกิทาคานาคาเนี่ยบางอย่างทีมันก็ยังมีมีเชื้ออยู่ ถ้าเป็นในพวกฌานสมบัติเนี่ยมันเป็นการเพ่งเป็นการกดข่มเฉยๆเป็นหินทับหญ้า ยังไม่รู้จักคำว่าดับจริงๆอ่ะ แต่ถ้าจะจัดแบบว่านิโรธในชีวิตประจำวันก็คือว่า วิกขัมภนนิโรธก็คือความดับแบบกดข่ม เริ่มตั้งแต่พวกรูปฌานสี่รูปฌานสี่เนี่ยดับแบบกดข่ม แล้วก็พอมาเจริญวิปัสสนาปุ๊บให้ตัดอุปทานในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยเป็น เห็นใจเต้นแน่นเครียดและโล่งโปร่งไปทุกทวารเนี่ยเห็นเรียกว่าเห็นรูปนามเกิดดับ เห็นพระไตรลักษณ์ ก็ทำไปเรื่อยๆถ้าพวกสุขัยปัสสโกนะเห็นเป็นปัจจุบันอารมณ์เลยเห็นความเกิดดับเห็นความรู้สึกตัวทั่วพร้อมแทบจะตลอดเวลา นั่นก็เรียกว่าเอาพระไตรลักษณ์เป็นอารมณ์ มันมีโลกิยะอีกพระไตรลักษณ์เป็นอารมณ์ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่โลกิยะก็คือคือคือตัวปัญญานั่นเองเจริญวิปัสสนา แล้วจนกระทั่งเข้าถึงมรรครวมตัวประหารน่ะจึงจะรู้จักนิพพานและคราวนี้พระไตรลักษณ์จะเกิด เกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติเพราะว่ากิเลสมันเบาบางไปไอ้ตัวที่จะทำให้เกิดความเสื่อมตัวที่จะทำให้เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปความเสื่อมเนี่ย มันเป็นตัวโลกิยะเพราะมันยังอยู่ในขั้นโลกิยะแม้กระทั่งโสดาสกิทาคาอนาคาเนี่ยก็ยังอาศัยโลกิยะอยู่ ทั้งๆที่มีพระไตรลักษณ์เป็นอารมณ์อยู่แล้วเนี่ยแต่มันก็ก็ยัง ยังตัดอุปทานได้ไม่เด็ดขาดยังทำลายวิชายังไม่ได้ จนเป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ยตัดได้เด็ดขาด เพราะฉะนั้นในการเข้านิโรธนิโรธสมาบัติในการเข้าถึงความดับสัญญาเวทนาเนี่ยพระอรหันต์ดับได้เด็ดขาดแล้ว แต่ส่วนพระอนาคามีเนี่ยก็ต้องมีสมาบัติแปดอย่างที่ตามตำราก็ว่าที่ก็อธิบายไว้ รูปฌาน อรูปฌานสมาบัติเนี่ย ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าฌานสมาบัติเนี่ย สมาบัติสมาบัติแปด เข้าถึงสมาบัติแปดแล้วค่อยๆใช้พระไตรลักษณ์เป็นอารมณ์ไปเรื่อยๆเรียกว่าเข้านิโรธ ดับสัญญากับเวทนาไปเรื่อยๆ แต่ยังไม่สิ้นเชื้อ เป็นความดับที่ยังอาศัยอำนาจของอารามานุปนิอารามานุปนิชฌานผสมก็คือสมาบัติแปดนั่นเอง ลักขณูปนิชฌานผสมอารามานุปนิชฌานเนอะ ส่วนพระอรหันต์นั้นตัดอุปทานได้แล้วแต่บางท่านก็มี ไอ้พวกสมาบัติแปดที่มีอยู่แต่ตัดอุปทานได้แล้วอนาคามีเนี่ยก็ มีสมาบัติแปดแต่ว่ายังตัดอุปทานได้ไม่ขาด ค่อยๆประหารไป ด้วยลักขณูปนิชฌาน สับสนหน่อยนะมันผสมผสานกันเพราะว่า พระอนาคามีเนี่ยก็ยังไม่ได้สำเร็จพระอรหันต์ก็ยังมุน อย่างน้อยก็เกิดอยู่ใน ยังอยู่ในภพสามอยู่ นะโสดาสกิทาคานี่ยังไปเกิดมาเกิด โสดาเนี่ยสามชาติชาติเดียวสามชาติเจ็ดชาติอะไรเงี้ยไปเกิดมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ย สกิทาคาเนี่ยสองสามชาติ ถ้าจำไม่ผิดนะนะ อนาคามีเนี่ยไม่ต้องมาเป็นมนุษย์อีกแล้วเนี่ยอยู่ชั้น สุทธวาส แล้วก็นิพพานในชั้นนั้น ส่วนพระอรหันต์เนี่ยตัดอุปทานได้แล้วไม่ต้องมาเกิดเป็นมนุษย์อีกแล้ว จิตใจบริสุทธิ์แล้วก็พ้นจากภพสามแล้ว กามภพรูปภพอรูปภพกาลกามาสวะ ภวาสวะอวิชชาสวะอะไรพ้นหมด ดับอวิชชาได้แล้ว นิโรธแปลว่าความดับนะ ความสลัดทิ้งการปล่อยวางส่งคืนสลัดคืนตัดเยื่อใย แต่ฌานเนี่ยกดข่มว่ายังไม่ตัดเยื่อใย นะยังมีการไปเกิดมาเกิดอีก